สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงนักเตะเท้าชั่งทอง เชื่อว่าหลายๆ คนคงจะนึกถึงชื่อเดวิดแบ็คแฮมมาเป็นอันดับแรกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโลกฟุตบอลจริงในอดีตจนถึงปัจจุบัน หรือในโลกของเกมฟุตบอลที่เราเล่นกันอยู่ในปัจจุบันครับ แต่เชื่อเถอะครับว่าในโลกฟุตบอลปัจจุบันยังมีนักเตะอีกหลายคนที่ยิงฟรีคิกได้แม่นยำ ถึงแม้ว่าพวกเขาเหล่านั้นจะไม่ได้คว้าแชมป์มากมายเหมือนเดวิดแบ็คแฮมก็ตามครับ ก่อนจะเข้าเนื้อหาคนที่ยังไม่ได้กด sub ฝากกด sub กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ นักเตะแนะนำของเราวันนี้เป็นนักเตะธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรเมื่อเทียบกับนักเตะดาราทั่วไปในโลกฟุตบอลปัจจุบันนะครับ แต่สกิลการยิงลูกฟรีคิกของเขาก็สามารถตัดสินการแพ้ชนะในเกมได้โดยลูกตั้งเตะเพียงครั้งเดียวครับ ไปครับเข้าสู่ตลาด เลือกไปที่ลีกยุโรป และเลือก English League ครับ แล้วเลื่อนไปที่สโมสรเซาท์แฮมป์ตัน จากนั้นเลือกตำแหน่ง CMF ครับ ขอแนะนำครับ J. Ward-Prowse ตำแหน่ง CMF อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร นักเตะสัญชาติอังกฤษ สังกัดสโมสรเซาท์แฮมป์ตันพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ Ward-Prowse ถนัดเท้าขวา ตามโปรไฟล์ถนัดอยู่ สาม ตำแหน่ง CMF RMF และ AMF นะครับ ในเกมเป็นนักเตะ สี่ ดาว Playing Style Classic Number สิบ Team Play Style สูงสุดอยู่ที่ Out Wide หกสิบห้า นอกนั้น ห้าสิบ กว่านะครับ แต่ถ้าใครอัพตามผมเดี๋ยวผมมีแต้มเหลือให้สำหรับอัพ Team Play Style สี่ แต้มครับ ไปดูฟอร์มการเล่นบ้างครับ เท้าไม่ถนัดนานๆใช้ครั้งแต่ถ้าใช้แล้วคุณภาพปานกลางนะครับ ส่วนฟอร์มการเล่นมาตรฐานอาการบาดเจ็บไม่มีค่อนข้างแข็งแรงพอสมควรครับ ไปกันต่อที่สกิลมีทั้งหมด สิบ สกิลเต็ม max สกิลยิงไกล สกิลยิงมุด สกิลตอกส้น ยิงจังหวะเดียว จ่ายบอลจังหวะเดียว จ่ายบอลทะลุช่อง จ่ายบอลยาวที่แม่นยำ การครอสบอลโยนบอลจากริมเส้นด้วยความแม่นยำ การจ่ายบอลยาวที่แม่นยำ และกัปตันซี่ ทั้งหมดที่พูดมา สิบ สกิล จัดไปในราคา สี่หมื่นเจ็ดพัน จี พี ครับ สกิลระดับนี้ ราคาระดับนี้กับลูกฟรีคิก เก้าสิบเก้า ผมว่าไม่แพงนะครับ มาจัดเลย และแล้วผมก็เปิดไม่ได้การ์ดฟอยล์อีกตามเคย สำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปแล้ว เปิดตามผม ขอให้เปิดได้การ์ดฟอยล์นะครับ การ์ดฟอยล์สำหรับคนที่ยังไม่รู้จักก็คือการ์ด standard ที่เราซื้อกันอยู่นี่แหละครับ แต่มีแสงวิบวับและระบบจะสุ่ม Playing Style ของนักเตะ และ Team Play Style ให้ตัน เก้าสิบเก้า อยู่หนึ่งอย่างครับ มาลงทีมสำหรับคนที่ถามหาแผนใน ไอ ดี ของผมนะครับ เป็นแผนที่ซื้อจากภาคที่แล้วครับ ตอนนี้ปี สองพันยี่สิบสาม ผมยังไม่ได้ซื้อแผนครับ และเหมือนเดิมครับ คลิปนี้มีแนวทางการอัพเวลอยู่ สอง แนวทางครับ แนวทางแรกตันอยู่ที่ เก้าสิบ ลงทีม เก้าสิบสอง แนวทางที่ สอง ตันอยู่ที่ แปดสิบห้า ลงทีมอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด ครับสำหรับ Ward-Prowse จะใช้ training program หกหมื่น กว่าแต้มครับ ค่อนข้างเปลืองพอสมควรเนาะ และจะได้ Progression Point เจ็ดสิบ แต้มมาอัพ stat ของเราครับ ไปดูแนวทางแรกครับ สิบสอง แปด สี่ ส สิบ แปด ครับ จ่ายบอล สิบสอง เลี้ยงบอล แปด เติมเกมรุก สี่ ความเร็วความอึด สิบ และเกมรับ แปด ครับ แนวทางนี้ Overall ตันอยู่ที่ เก้าสิบ ลงทีม เก้าสิบสอง นะครับ เกมรุก หกสิบหก ค่อนข้างน้อย ball control แปดสิบสอง เลี้ยงบอล เจ็ดสิบห้า ครองบอล เจ็ดสิบเจ็ด ส่งสั้นส่งยาว แปดสิบแปด และ เก้าสิบสี่ ค่อนข้างดีพอสมควรครับ จ่ายบอลยาว แนวทางนี้ finishing กับ heading ค่อนข้างต่ำนะครับ แต่มีลูก set piece และลูกโค้งค่อนข้างดีพอสมควร ส่วนเกมรับมีบ้างนิดหน่อย แนวทางนี้ให้แย่งบอลกับยืนตำแหน่งนะครับ ตามกันไปที่ speed และค่าความอึดครับ speed เจ็ดสิบเอ็ด speed ต้น หกสิบเก้า ค่อนข้างต่ำนะครับ ยิงแรง แปดสิบห้า และกระโดดกับความแข็งแกร่งค่อนข้างต่ำครับ balance เจ็ดสิบเก้า ส่วน stamina สูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบสาม เล่นได้ทั้งเกมแน่ๆครับ แนวทางแรกประมาณนี้ครับ Overall เก้าสิบ ลงทีม เก้าสิบสอง ส่วนใครที่อยากจะทำแนวทางตามผม จัดลูก set piece งามๆก็ตามผมมาเลยครับ สิบสาม สี่ หนึ่ง แปด ครับ finishing สิบสาม จ่ายบอล สี่ เลี้ยงบอล หนึ่ง เติมเกมรุก แปด และความอึดความไว สิบเอ็ด ครับ ไปสำรวจค่าพลังด้านในกันครับ เกมรุก เจ็ดสิบ การครองบอลการเลี้ยงบอล เจ็ดสิบห้า หกสิบแปด เจ็ดสิบ ค่าพลังกลางๆนะครับ ส่วนส่งสั้นส่งยาว แปดสิบ แปดสิบหก ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเนาะ ไปกันต่อที่ Finishing กับ Heading ครับ Finishing อยู่ในระดับกลางๆนะครับ เจ็ดสิบหก ส่วน Heading ห้าสิบ ค่อนข้างต่ำเนาะ และเรามาเด่นที่นี่ครับ ลูก set piece เก้าสิบเก้า และลูกโค้ง เก้าสิบเจ็ด ครับทุกคน อือหือพ่อคุณแม่คุณ คิดถึงจังหวะวาดมืองามๆ แล้วก็ตรงเป็นตุงแน่ๆครับทุกคน ส่วนแนวทางนี้เกมรับเราจะไม่เน้นนะครับ ข้ามไปเลยครับ มาดูที่ speed กับค่าความอึด speed เจ็ดสิบสอง speed ต้น เจ็ดสิบสาม ยิงแรง แปดสิบหก และกระโดดกับความแข็งแกร่งค่อนข้างต่ำนะครับ ส่วน balance แปดสิบสาม และ stamina ครับ เก้าสิบสี่ ทุกคนเล่นได้ทั้งเกมครับ ไม่มีหมดสำหรับแนวทางผมก็ประมาณนี้ และจะเหลือ Progression Point ให้ทุกคน สี่ แต้มในการลงทีม Play Style นะครับ มาจัดเลยสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปแล้วนำไปใช้ตามนำไปซื้อตามใช้ได้ผลเป็นยังไงบ้าง กลับมาเม้นบอกผมหน่อยนะครับ ลงทีม Play Style ครับ เก้าสิบเก้า ได้หนึ่งอย่างคือเอาไว้นะครับ ส่วนผมลง Quick Counter ครับ ได้ เก้าสิบสาม คนอื่นก็คงจะ เก้าสิบ กว่าเหมือนกันนะ โอเคนะครับทุกคน คลิปนี้หากมีอะไรผิดพลาดต้องขออภัยด้วยครับสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปแล้วยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตาม FORFUN Channel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ FORFUN Channel ผมทำได้ คุณก็ทำได้ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บาย